บรรยากาศมืดมากเลยเพื่อนนี่ โทรศัพท์มืดไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรมืดนะเพื่อนโทรศัพท์มืด กล้องมืดนิดหนึ่ง น่าจะร้อน หมามุดเข้าไปอยู่ในป่าแล้วตอนนี้หาไม่เจอแล้ว น่าจะอากาศร้อนมากเขาก็เลยหลบ แดดไปนอนในป่าเนาะ ตรงนี้ก็ มี ต้นไม้เยอะนิดหนึ่ง กลางแจ้งก็จะร้อนมากขึ้นในแดดส่องมาร้อน พวกนกพวกไอ้สุนัขเขาก็เข้าไปนอนตามป่าอย่างนี้ มุดเข้าไปอยู่ในที่ร่มๆนอนกับดินเนาะ จะได้เย็น หายเข้าไปตรงนั้นเมื่อกี้ จะนอนอยู่ เดี๋ยวไปดูแป๊บนึง นอนจริงหรือเปล่า อ๋อเข้ามานอนจริงๆ แอบนอนตรงนี้ นี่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  แอบนอนในป่าสาคู ใต้ร่มไม้ อากาศร้อนหมาเขาก็ร้อน แอบนอนอยู่ตรงนู้นน <laughs> สงสัยจะร้อนแอบนอนใต้ร่มไม้ โอ้ ไก่ไม่รู้ว่าหมาอยู่ในนั้นเข้าไปโดนหมากัดเด้อไก่ หมาไปแอบนอนอยู่ในร่มไม้อากาศเย็นๆ ไม่รู้เพื่อนๆมองชัดหรือเปล่าผมมองไม่ค่อยเห็น หน้าจอลายมากตอนนี้ <laughs> มีแต่รอยนิ้วมือเต็มไปหมด นอนที่เดิมเนาะ หมานอนอยู่ที่เดิมเพื่อน แอบในป่า อากาศร้อนจนเขาต้องหลบไปนอนในป่าตรงนี้ มองจากข้างนอกจะมองไม่เห็นเนาะ แอบอยู่ตรงนี้เนาะ <laughs> นั่น ไม่อยู่บ่ ไปไหนอีกแม่ค้าไม่อยู่ อ๋อ ไปไหน ไปเมืองบ่แม่ค้าไปเมืองมั้งไม่อยู่ ร้านค้าแถวหมู่บ้านก็เดี๋ยวก็เปิดเดี๋ยวก็ไม่เปิดเนาะ แค่ร้านค้าแค่ร้านเดียวอยู่ใกล้ทุ่งนาวันนี้แม่ค้าหายอีกแล้ว หาซื้อน้ำไม่มีเลย เป็นหมู่บ้านในชนบทเนาะไม่ค่อยมีร้านค้าเพื่อน จะซื้อของก็ต้องออกไปซื้อไกลอีกแล้ววันนี้ อากาศร้อนวันนี้ว่าจะซื้อน้ำปั่นแต่ไม่มีแม่ค้า ไปหาแม่ค้าไม่เจออีกแล้ววันนี้ ไม่ใช่มีร้านค้าเยอะเหมือนตามเมืองตามอำเภอใหญ่ๆเนาะ แถวบ้านเราก็อยู่ไกลเมือง ไม่ค่อยมีร้านค้าเลย อ๋อไก่มายืนทำอะไรตรงนี้ ยืนนิ่งเลย มาฟังอะไรเนาะ อืม ไปไปไป ไปแล้วเข้าป่าไปแล้วระวังหมานอนแอบอยู่ข้างในป่าเด้อเมื่อกี้ ไก่ตัวนี้ไม่รู้ว่าหมาอยู่ตรงนั้นเดินไปแล้ว เดินไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าหมาอยู่ตรงไหนป่าสักครู่ แต่ตัวนี้เขาไม่รู้ว่าหมาอยู่ตรงนั้น เขาเดินอ้อมไปอ้อมมาตรงนั้นเลย น่าจะรู้หรือเปล่า เขาน่าจะเห็นเนาะไก่เขาจะจะเตี้ยกว่าคนคนมองไม่เห็นแต่ไก่เขาข้างล่างเขาจะอาจจะเห็นเนาะ หรือเปล่าแต่ต้นตรงนี้จะหนาเนาะป่านี้จะหนานิดหนึ่ง มองเห็นหรือเปล่า หมาก็แอบอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหน ไก่เดินไปเดินมาตรงนี้ ปกติไก่จะหากินตรงป่าตรงนี้แหละ แต่หมาอยู่ข้างในนี้ไก่ก็เลยเดินอ้อมไปอ้อมมาเนาะไม่กล้าเข้าไปในป่า ไก่เข้าไปแล้ว เฮ้ย ไก่เข้าไปในป่าแล้ว ระวังเด้อ ไม้ตรงนั้นแหละ เข้าไปแล้ว เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวจะแอบดูก่อน อ๋อ ไก่ก็นอนอยู่ฝั่งนั้น ใกล้ๆ นอนคนละฝั่ง หมานอนตรงนี้เนาะ ไก่นอนตรงนู้น อยู่ตรงนั้นเพื่อนเดี๋ยวซูมให้ดู ไก่อยู่ไม่ห่างหรอกอยู่ใกล้ๆ แต่ว่า ป่าก็จะมืดๆนิดนึงตรงนี้ ต้นสาคูเยอะ ต้นไม้เยอะ ไก่นอนตรงนั้นหลายตัวอยู่ แต่หมานอนตรงนี้ เอ๊ะ ทำไมขยายจัง หมาเริ่มเพื่อนดำๆนี่เป็นหมานะ อุ้ย กล้องเอียง ไก่อยู่ฝั่งนู้น ออกแล้ว ออกไปนู่นแล้ว เริ่มพากันออกแล้วไก่เริ่มพากันออกแล้ว น่าจะเห็นแล้ว น่าจะเห็นหมานอนอยู่แล้ว ไปนู่นแล้ว เริ่มพากันหนีแล้ว หนีไปทีละตัวทีละตัว ไก่เขารู้ทันเนาะ ออกแล้ว แอบต่ออีก แอบอยู่ตรงนี้ต่ออีก เผื่อใครหลงเข้ามาอีก นอนต่อ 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 นอนต่อครับ แอบอยู่ในป่าต่อ อุ้ย ทางล้มหมดเลยไก่ โอ้ย หนีไปนู่นแล้ว อ้าว หมาขยับออกมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้เป็นอะไรนี่ อย่าเข้าไป ไก่ตัวนี้ยังไม่รู้ สีดำตัวนี้ ยังไม่รู้ว่าหมาอยู่ตรงนั้น น่าจะเข้าไปแล้ว อย่าเด้อ อย่าเด้อ เข้าไปเสร็จแท้ๆเลยเองอ่ะ <laughs> โดนงับเลยถ้าเข้าไปอ่ะ นั่นหมากระดิกหางแล้ว ระวังเด้อ ม้ากระดิกหางแล้วม้ากระดิกหางแล้ว นี่เป็นก้อนดินหรือเปล่า เปิดดูก่อน ดินจริงๆ ไม้ตรงนู้นเพื่อน โอ้ทำไมหน้าจอทำไมมัวจัง <laughs> นอนต่อ ไก่เดินอ้อม คนนอนเปลฝั่งนู้นเจ้าของ ช่วงร้อนๆนะเพื่อนอากาศร้อนเนาะ กลางวันวันนี้ฝนยังไม่ตกเลย ตกแต่เมื่อคืนตกหนักอยู่ตกแป๊บเดียวเนาะ ชนบทอีสานเพื่อน ชนบทของจังหวัดสุรินทร์เรา บรรยากาศบ้านนาบ้านป่า ลูกอะไรเนาะนี่ ลูกอะไร คนงานก่อสร้างอยู่ทางนู้นนู่น งานก่อสร้างที่เราถ่ายเมื่อเช้า อากาศร้อนๆทำงานตากแดดเดี๋ยวฝั่งนู้น พากันทำอะไรเนาะ <laughs> อากาศร้อนขนาดนี้ไม่หยุดเลย ทำงานตากแดด โอ้ยเราอยู่ในร่มเหงื่อยังแตกเลย <laughs> เขาทำงานตากแดดยังทำได้เนาะ ไม่ไหวเพื่อนทุกวันนี้ <laughs> นี่ นอนต่อ สบายจังเลย นอนกอยเปลเนาะ <laughs> เฮ้ย ใครมาหักต้นนี้ทิ้ง ใครเก็บตอนไหน เอาทำไมเก็บทิ้งไว้แบบนี้ ใครมาเก็บกระถินตอนไหน เอาเก็บทิ้งเหรอ โอ้ยหนอเสียดาย เก็บทิ้งทำไมเนาะนี่ตัดทิ้งทำไม ต้นสูงอยู่ โอ้ยเข้าป่าเข้าดง มีมดแดงด้วยตรงนี้ อุ้ย อุ้ย สุกไหมเนาะนี่ โอ้ยมดแดง มดแดงเต็มเลย เป่าก่อน กินได้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีอีกแล้วหมดแล้ว มีลูกเดียวเหรอ <laughs> ออกก่อนออกก่อนมดแดงเยอะ หวานมากเลย ออกมาออกมาอย่าเข้าไปข้างใน ออกเลย ไป ออก ไปไปไป อีกตัวหนึ่งไม่ยอมออก ไปไปไป อืม อืมไป กินตอนเย็น หมาจะออกมาหรือเปล่า <laughs> รถอะไรเนาะ ไปข้างนอกบ่ ถามคนที่บ้านก่อนว่าจะออกข้างนอกหรือเปล่า ออกไปซื้อบ่ ออกไปข้างนอกเหรอ หรือออกตอนไหน
ไปเลย
ไปตอนเย็นบ่หรือตอนนี้ ได้บอกเอาเสื้อก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เสื้อได้ใส่เสื้อก่อนถ้าออกไปข้างนอก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ใส่เสื้อก่อน
ดูออเดอร์
เหรอ
ส่งออเดอร์ของโยกาย
เอาแกไปส่งส่งของใช่ไหม มาแล้วมั้ง แกได้เปิดร้านไหมล่ะ
ทิ้งน้ำไว้ไง
สั่งไว้
ทิ้งน้ำไว้เลย
เหรอ
นั่นแหละเขาเดินไปทิ้งน้ำไว้ทิ้งไว้ไง
อ๋อแสดงอยู่ แสดงแกอยู่ไปอีกรอบนึงก็เห็นแหละแล้วก็เห็น ใช่ไหม
ต้องไปรอบนึง
แอบดูเห็นแหละ มันไปค้าไปส่งของ
อ่า
ไม่ได้เอากระเป๋าเหรอ
ไม่
ปิดประตู
ป้าเขามีไฟไฟ
อืม ไปดูอีกรอบหนึ่งแม่ค้ามาไหม <laughs> เดินไปไป โอ้ยร้านค้าก็ไม่มีแถวนี้มีแค่ร้านเดียว วิ่งไปแล้ว ออกจากป่าแล้วมาตัวนี้ ใช่เขาให้เขมรอยู่ต่อบ่ เขาบอกว่าเขาให้เขมรอยู่ต่อบ่ อยู่ต่ออีกหกเดือนไม่ใช่เหรอ
รบอีกหกเดือน
ไหนบอกว่าเขมรที่ทำงานที่ไทยให้อยู่ต่ออีก เขาเซ็นเขาเซ็นแล้วอะ
อืมเดี๋ยว โดนเชือดคอให้หมด
<laughs> ไม่รู้ยังไงหรอก รู้ใครเป็นใครหรอก ไม่รู้ ชาวบ้านอย่างเราไม่รู้หรอกเนาะ ไม่รู้ใครอยู่ข้างไหนหรอก เราก็ทำงานของเราไปนี่ <laughs> ใครจะยังไงก็ยังไงไป เราไม่รู้ ไม่รู้ข้อเท็จจริงเนาะ ไม่รู้ใครอยู่ข้างใคร <laughs> โอ้เลี้ยงวัวดีกว่า เอ้า ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ ทำอะไร เยอะหญ้าหมดแล้ว โอ้ โผล่หัวออกมา อ่า อืม เอา อยากออกบ่ เอาเอามาไม่ไกลจัง <laughs> อืม ก็ของไม่ให้ยากกินบ่ โอ้ <laughs> ถอยดีกว่า ที่จริงเขาออกได้เพื่อแต่เจ้าของ ทำคอกให้หนาไอ้ ระแนงให้ ถี่ขึ้น เพราะว่าเขาตัวเล็กก็จะออกได้ <laughs> ทำไมหนาจังข้างล่างเป็นหญ้าหรือเป็นฟาง ฟางบ่ อ๋อฟางเขาไม่กินเขาให้กินหญ้าแล้ว บรรยากาศแถวชนบทเนาะ โอ้ เจ้าของมัวแต่ดูเขมรอยู่ <laughs> ลืมให้ยาวัว มัวแต่ดูเขมร ข่าวเขมร นอนเปลดูข่าวเขมรอยู่เนาะ โอ้บรรยากาศดีดีตรงนี้ มองไปวิวสวยมาก มีต้นไม้ มีเปลผูกเปลนอน ได้บรรยากาศ โอ้ได้บรรยากาศจริงๆ เป็นที่โล่งๆแต่ว่าข้างบนเป็นร่มไม้ เป็นทรงพุ่มนะต้นมะขามกับต้นสะเดา มีต้นไม้หลายต้นอยู่ตรงนั้น ก็ได้บรรยากาศ พอดีเลย นอนช่วงกลางวันนี่นอนฟังข่าวในดูโทรศัพท์ดูแท็บเล็ตดูโทรศัพท์ก็ เหมาะพอดีเลยเพื่อน โอ้ นอนฟังข่าวสบายๆเลยฟังเพลงสบายๆ แถวชนบท เลี้ยงวัวตัดหญ้ามาเสร็จก็มานอนเปลเนาะ โอ้โห ทำไมไม่ไกวเลยเปลนอนนิ่งขนาดนั้น ไม่ต้องไกวเปลหรอกเพราะว่าลมเย็นแล้ว ลมพัดมาเย็นๆแล้วไม่ต้องไกวเปลนอนเฉยๆก็เย็นแล้ว วางเปลหลุดเด้อ <laughs> นอนเปลสบายๆ ไม่รู้สบายจริงหรือเปล่านี่ <laughs> ไม่เคยได้นอน